สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู้ขุสุคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้คือเก่าครับพี่น้องครับวันพฤหัสบดีที่สามเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ <coughs> อัปเดตอีก ช่วงหนึ่งครับหลังจากที่อัปเดตไปแล้ววางหนึ่งนะครับ วันนี้ก็สิมาอัปเดตช่วงค่ำๆครับประมาณเกือบหกโมงแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดหยังอุ้มเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง <laughs> เอากันไหน นี่บ่ หันแล้วนี่บ่ โอ้ สงสัยจะขึ้นข้านบ่ ต่อข้านครับ เออ เมื่อนี่ โอ้ แสดงว่า อ่ามองเนี่ยเป็นรถของลำโพงครับพี่น้องครับเนี่ยพอดีรถลำโพงเขายกได้ครับเนี่ยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงเป็นยังไง เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่
โซกัน
โซกันโซกันเรื่องหยัง
ยังเขาจะไปอยู่ไสสันเดี๋ยวนี้อยู่อยู่หน้ากวางสิอยู่หน้าพอสันเด้
อยู่ใส่แบบไหนบ่ โอ้อ่า
เลี้ยงเตี้ยนนี่แหละ
อ่าเมื่อคืนซ้อมอยู่ไสเมื่อคืนนี่
นี่แหละครับถึงเวทีใหญ่เลยครับ
ซ้อมนี่แหละครับ
บ่เป็นจังไดคือบ่
แม่นครับเวทีใหญ่เลยโอ้
จวด
กว้างใหญ่
อืม
ไพศาล
เมื่อยแลน
สูงว่า
เมื่อยแลนบ่
ใหญ่ไรครับ
มันกว้างมันยาวครับนะ
<laughs> เออ บ่ใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำเก่าซ้ำเก่านี่ล่ะโอ้พระเอกตัวนี่ซ้อมเต้นมาจากปีปีสองปีแล้วบ่นะ
กับฤดูกาลว่างหันเต้นอยู่ประมาณสิบกว่างานแหละครับแล้วก็เซาเต้น
อ๋อ
แต่ว่าสิเป็น
ฤดูกาลนี้เด้อ
ฤดูกาลนี้ก็คาดว่าจะได้เต้นเบิดฤดูกาลอยู่ดอก
บ่
ครับผมคิดว่า
เออ
ก็ถ้ารอรายละเอียดอีกทีหนึง
ปีนี้เป็นปีที่สองบ่
ครับปีที่สองของโตนพรัตน์
เอออันนี้เด้พระเอกยังเกาะ
เป็นพระเอกครับเป็นแดนครับ
อันนี้ไอ้ท็อป
เป็นแดน
ฮะเป็นแดนบ่
แดนซ้ายเท่
แดนสายแท้
แม่นครับ
ไม่ได้ร้องเพลงเลยบ่
ได้อยู่ครับเด้เพลง
ได้อยู่ครับเพลงนึง
รอรุ่นรอรุ่นอุ้มไปก่อน
อืม ซื้อว่าจะได้ก่อนสายาน่ะ
ทอฟฟี่ครับทอฟฟี่
ทอฟฟี่
ครับ
ทอฟฟี่เพชรลำเพลินบ่ยังพันมีช่องบ่
ครับ ยังครับยัง
บ่
กำลังปรึกษาผมอยู่ว่าสิเปิดช่องคือกัน
นี่ให้พระเอกเพื่อนนี่เปิด
เปิดช่องช่องบ่แม่น
เปิด
เปิด
ซ่อง
ช่องเออเปิดช่อง
บ่
<laughs>
ช่อง
แม่นซ่อง
ช่องมันอีกจังนึงเนาะไว้ครับ
แนะนำกันหลายๆช่องครับเวลาถ่ายคลิปจังพี่น้องจะได้เบิ่งหลายๆช่องเนาะ
แมนครับ แมนโปรโมท
ไลฟ์สดถ่ายคลิป
โปรโมทวงไปพร้อม
ครับผม
แมนครับหลายๆช่อง
อืม
หลายๆสีสัน
เอาปรึกษากันต่อโซกันต่อเด้อลุงตู่ขออนุญาตไปถ่ายคลิปจะหน่อยก่อนครับ
ครับผม โอเคโอเค
ขอบคุณพระเอกโต้กับพระเอกท็อฟฟี่
ได้ได้ได้กินไว้จากจากพี่บีพี่บีณัฐพงษ์เครื่องดื่มได้กินแล้วมั้ย
หืม ครับผมจัดไปแล้วกาแฟกระป๋องหนึ่งครับ
โอเค ครับผม
เอ้าเมื่อนี้ก็เห็นอาจารย์ลอยสร้อยก้อยสร้อยจูผมไปกินน้ำเพิ่นบ่
จากกินแล้วครับ
บ่
บุโอ้ตัวกินเข่ามาก่อนแล้ว
จากจากไปจากไป
จากพี่บีเหมือนกัน
พี่บีอีกโอ
ครับผม้จากพี่บี
คือจวดแต่พี่บีครับนี่
พี่ชายนี่แหละ
ครับผมครับผม
เพิ่นเอ่อมาหอยแต่ประมาณแล้วแต่ว่าประมาณเพิ่นบ่ได้ขาเนี่ยก็เลยมากินมื้อนี้
อืม เอาเดี๋ยวตั้งไปซองเมืองจะหน่อยครับพี่น้องครับขอบคุณครับนะจวด
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีไงเมื่อนี้พยาบาลสายจ๊วดให้ลุงตู่เอารถมาครับปิกอัพมากลับไปเอารถปิกอัพอีกรอบสองนะครับเนี่ยจักเพิ่นสิให้เฮ็ดหยังครับ ไปเอารถมาก่อนค่อยว่ากันเฮ้อแม่นหยังเนาะมันเป็นรถมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> แต่พี่ก็เป็นพระเอกครับ พระเอกแทนพระเอกชิ้นครับนี่ครับนี่ ก็แม่นธรรมดาเลยโอ้ กินข้าวเป็นแซ่บเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจอยลงกว่าเก่าว่ะหุ่นดีกว่าเก่าว่ะ
ผม
ช่วงที่ปิดฤดูกาลก็อ้วนบึกกว่าไงได้ดิครับนี่
เฮ็ดงานครับ
หนักอย่างเดียวเนาะแต่ในฤดูกาลนี่ทีมงานจวด
บ่รู้เรื่อง
<laughs> นี่โอ้บรรยากาศได้ประเพณีในงานนี่สุดยอดครับเอาอีกไปบอชิน เอาอีกเอาอีกนะเอาอีกเอาอีกเหลือแต่น้ำนะโอ้แสดงว่าแซ่บหลายครับพี่น้อง คือหยังนี่พัดหยังนี่
ผัดผักครับ
พัดพัดพักอืมแซ่บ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  เอาหลังจากที่อันนี้แล้วกับเพื่อนกับซี อืมเอาข้านขึ้นต่อครับข้านขึ้น เดี๋ยวโปรดติดตามตอนไปว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับอืม เป็นคำแล้วครับ ทีมงานเที่ยงทำส่วนมากอะอ่าแต่ละคนกับบ่ายสองบ่ายสามออกมาเฮ็ดงานครับมันก็เลย เวลาการเฮ็ดงานมันหน่อยเนาะด้วยภารกิจหน้าที่มันในลงตูนี่ก็ว่าดีครับตามไหม <laughs> ข้างครับขึ้นนี่ก็ก็ออกมาเลยครับเนี่ย ตอนนี้กำลังคนข้านนะครับโอ้บางซะแล้วเนาะเนี่ย มาแม่นรถจอดบังแล้วบ่นี่ รถจอดบังบ่ โอ้ย ครับบอกให้เราถ่ายคลิปก่อน <laughs> เออ จ้าขยับรถซะหน่อย ไอ้อุ้มมันจะบังอันนี้อันนี้เนี่ยคานนี่ ให้ ผู้บริหารว่าจะให้เอารถมาทำอะไร
เจ้าไป
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังยัง เดี๋ยว
ตอนนี้ เดี๋ยวไปเอาป้ายให้ผม เดี๋ยวจะบอกอยู่ร้านเดิม
อ่า อ่า
วิ่งไปเอาป้าย เดี๋ยวไป
ได้ได้
เดี๋ยวจะโอนไปในเติมน้ำมัน ด้วย
สี่แยกไอ้ตรงสามแยกเออโอเค
อ่า เดี๋ยวจะเอาไปติดตัวนี้แหละ
ครับผม
ผมผมเลือกเหล็กก่อน
ได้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 
จะเลือกเหล็กรอ จะไปเอาป้ายมากัน
อืม ครับผมครับผม โอ้ เดี๋ยวป้ายก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวป้ายมาติดแล้วไม่ว่าไปเฮ็ดอย่างครับพี่น้อง
ถึงไหนแล้วเรา
จังโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ
ใช้แล้วนั่งงานด้วย
ทีมงาน ทีมงานต้องลวดกับครีม ลวดครีม ค้อน
ไปเยอะหรอกเพราะว่ามีนั่งร้านอ่ะ
มาใส่นั่นเนาะ มาใส่เสาปะ
ใช่นั่งร้าน
ต้อง ต้องไปเอาบันไดไหม ไม่เวลาติดป้ายไหม จะออกบ้างมาเลย ติดป้ายนะครับติดป้ายนะแผนกติดป้ายมาเลยติดป้ายนะ
ติดใจเอาตัว
จะเริ่มติดป้ายเลย <laughs> อ่าแผนกเชื่อมปีนี้ฤดูกาลนี้สุดยอดครับมีไอ้หำแหล่ อ่า ตะกอนเพิ่นกับเป็น เอฟ ซี บอลลัมเพชรลำเพิ่นนะครับนี่มันเพิ่น อ่าหลังจากที่ปิดกิจการของเพิ่นเพิ่นก็มาซอยการซอยงานได้หมดครับนี่ โอ้ปกติแล้วเนี่ยวงเพชรลำเพิ่นเฮาเนี่ยต้องได้จ้างช่างเชื่อมจากหมู่อื่นมานะครับบัดนี้ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเนี่ยอย่าลืมให้ตีให้ตาเพิ่นเด้อครับหายากคนเชื่อมในฤดูกาลนี้ไอ้หำแหล่นะครับเนี่ย โอ้
เอาเหล็กกลมก็ได้
ยิ้มแน่ยิ้มแน่เห็นกล้องยิ้มแน่
บ่บ่มักปานใดกล้อง
อ่ะ
บ่มักปานใด
โปรโมทได้โปรโมทสินค้านะนี่
บ่มักปานใดล่ะ
เป็นจังไดเป็นจังไดให้การให้งาน ไหวหรือไม่ไหว
รอดูติดตามตอนต่อไปเออปรับได้อย่างไรนี่เม็ดสิบห้า เม็ดยี่สิบห้าเด้
เมตรสิบห้า ช่างหัดสายจ๊วดครับพี่น้องครับรอรอรอครับนี่รอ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตลับเมตรบ่
ปานวัยรุ่น
แต่กี่ไสตลับเมตร
น่าน ตลับเม็ดสุดยอด
แล้วมันเมตรจะอยู่ไสคนนี้คนผู้ฟังไงก็
ของแท้ของแท้ครับของแท้ของแท้นี่ เอา โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง ซ่อมแซมเต็มนะครับอะไรบ่ดีก็ซ่อมแซมอยู่ครับตอนนี้ครับพากันสิเอาไปเย็บแล้วเพราะว่าใกล้ฤดูกาลสิเปิดฤดูกาลแล้ว อ่า ผมมีอย่างมากมายครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮากันนี่สิฝากพี่ฝากน้องมาสนิทก่อนนะครับเด้อนะครับนี่ครับ มาดีเวทีเฮากันเลยต่อสูงขึ้นไปครับ ช่วงนี้ก็บ่จำเป็นก็ยังเพิ่นว่ายังบ่อยากให้ต่อปานใดครับ เดี๋ยวสิ ลมพายุมายามใดก็บ่ฮู้นะครับย่านพัดลงมาทับหลังโค้งหลังคาอีกยากครับพี่น้องครับเดี๋ยว เวลาประดับมาครับค่อยสิต่อกันไปแล้วก็สิใส่ประดับหนาเนาะ เพิ่นว่าวันที่ห้าจะเตรียมการกันพี่น้องครับวันที่ห้าจะเบิ่งเด้อ ว่าสิเป็นจังไดครับฉากประดงประดับเฮา พร้อมโปรโมทหรือยังครับนี่ครับตอนนี้กำลังสิขึ้นขั้น ฤดูกาลนี้ก็มีอีกแล้วครับคานสลิงครับพี่น้องครับคานสลิงมีเหมือนเดิมเด้อแล้วก็คานไฟครับ คานสลิงกับคานไฟมาอีกที่เก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
ถอยเนี่ย
อืม
ถอยเนี่ย
อะไรนะ
ประตูถอยเลย
ฮะ
ถอยรถ
ไปเลยไปไหน
ถอยอ่ะเดี๋ยวผมเอาตั้งไอ้นั่นไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงก่อนใกล้จะจบแล้ว
ไม่งั้นก็เดินหน้ามันนี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่า โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปทำภารกิจต่อนะเจอกันต่อยุคสุมนะครับพี่น้องครับ ไปเอาโป้งไปเอาป้ายน้ำดาบไม้เลยไปดาบไม้ไปด้วยไหมเนี่ย ใครจะไปเอาป้ายช่วยอะไรปะเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาช่วยเขาขึ้นดีก่อน
อ่าอ่าเพราะว่ามันต้องได้มีคนยกป้ายช่วยนะ เอา รับรองตลอดปีโชคดีและมีตลอดไปครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมจุดจวดครับ